ส่งรถข้ามปีนะคะ วันนี้วันที่ 30 นะคะ ธันวาคม 2564 ถึงที่หมายเรียบร้อยนะคะ ถึงบ้านลูกค้า กับตัวนี้นะคะ TT 3.50 Plus นะคะ 50 แรงม้า
ลมฝนโชยรางกลางพรรษาฟ้าก้องดังไกลในยอด
เราจะส่งฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ลูกค้าต้องการรุ่นไหนสามารถสอบถามได้นะคะ ที่อวยชัยแท็กเตอร์นะคะ เลิงนกทา หรือว่าอวยชัยแท็กเตอร์มุกดาหารนะคะ หรือโทรติดต่อโบโดยตรงได้เลยนะคะ วันนี้ฤกษ์ดีนะคะ วันที่ 30 นะคะธันวาคม 2564 นะคะ วันนี้ก็จัดส่งถึงหน้าบ้านลูกค้าเรียบร้อยนะคะ กับตัวใหม่ นิวฮอลแลนด์ TT 3.50 Plus ค่ะ ตัวนี้ลูกค้าสั่งทำสีได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นล้อ อุปกรณ์ต่อพ่วงนะคะ ติดต่อได้เลยนะคะ ที่โทร 0803363103 นะคะ ติดต่อโบได้เลยค่ะ โดยตรงเลยนะคะ ฝากอวยชัยแท็กเตอร์เลิงนกทา แล้วก็อวยชัยแท็กเตอร์มุกดาหารไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ